ตอนค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้เราอยู่ที่ป่าเห็ด วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดกัน ไปเลย
และและเก็บดอกอะไรด้วย
และเก็บดอกกระเจียวด้วย
เฮ้ยนี่มันหมากอะไรเปรี้ยวๆ
นี่มันคือหมากข้าวเม่า
หมากข้าวโมง อืมอร่อย
เข้าป่าไปหาเก็บเห็ดกันเลยมือเนี่ย
มันอร่อยมากมันอร่อย
ใช่ไหม
ใช่ วันนี้เราอยู่ที่ป่าใช่ไหมไม่ออน
ใช่
ป่ามีจับต้นไม้ ต้นไม้ก็ต้องมีนก ต้นไม้ก็ต้องมีนก ก็ต้องมีไข่นกอ๋อว้าวหมากเปรี้ยวเปรี้ยวนี่เคยกิน เคยกินหมากเปรี้ยวเปรี้ยวไหม
ไม่เคย
เคยอยู่นะ เดี๋ยวกินโชว์ก่อน
แซ่บไหม อ้าวนี่ไงเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดปวกตัวนี้ เจอเห็ดปวกแล้วเอามีดมาแม่ออนยืมหน่อยครับ เห็ดปวกอะไรมีดอกเดียวนี่ โอ้ยเห็ดปวกหรือเห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดปวกไง
เห็ดปวกเท่า
เอาเอามีดมาให้ผม
เห็ดปวกเท่าอ่ะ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 
เอาเอามีดมาฝากรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกก่อนนิดนึงถ้า ถ้ามันมีอีก มันไม่มีอีกไหม โอ้
โอ
มัน้มีดอกเดียว เอาเป็นอะไร วันนี้เราเข้าป่าหาเก็บเห็ดกัน
วันนี้เราชอบมามาป่าต้นไม้
อย่าไปฟันต้นไม้ มาหาเก็บเห็ด วันนี้เราจะพาเข้าป่าหาเก็บเห็ดกัน เสียงจักจั่นกับห้องจักจั่นกับห้อง
และ
ไป
อืม
ดอกหนึ่ง
อะไรล่ะ
เห็ดดิน เห็ดดิน ดอกงามงาม
เอามา
ปูติปี
อุ้ม อุ้มจิ
บรรยากาศนะจ๊ะอยู่ทุ่งอยู่นา เก็บเห็ดมาก็ได้ถาดหนึ่ง อันนี้ก็คือดอกกระเจียวนะจ๊ะ อีลอกอีลอกงามๆอ้วนๆนะจ๊ะมันนี้ได้อีลอกงามๆอ้วนๆ อ้วนขนาดตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊กดอกกระเจียวก็อ้วนนะจ๊ะเพราะว่าฝนตกช่วงนี้ฝนตก ดอกกระเจียวของเขาก็ได้หลายเยอะเทออกเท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  ได้กระตาหนึ่งนะจ๊ะทั้งเห็ดทั้งดอกกระเจียว จ้ะมื้อนี้ก็ได้ ได้งามอยู่จ้ะมื้อนี้ อีลอกกับต้นบักอวบอวบใหญ่ๆนะจ๊ะดอกกระเจียวกับดอกอวบๆตึงๆแบบนี้นะจ๊ะลวกกินกับแจ่วก็แซ่บนะจ๊ะมัดไปขายก็ได้ขายดีนะจ๊ะเพราะว่ามัน มันดอกงามแหมดอกกระเจียวมันดอกงามเนาะ โอ้ตุปูติปิแบบนี้เนาะ สวยงามมากๆจะได้หลายอยู่จ้ะเดี๋ยวสิ มื้อนี้สิลองมัดลองเบิ่งว่าสิได้จากมัดนะจะเอาไปขายนะจะมัดละสิบบาทสิบบาทงามๆช่วงนี้ออกหลายจ้ะทั้งเห็ดก็กำลังเริ่มออกเนาะจ้ะเพิ่นไปเก็บก็ได้เห็ดละโงกได้เห็ดอีหยังอยู่แต่ว่าเอ่อบ่เฮาบ่รู้จักป่าปานใดก็เลยบ่ค่อยได้ ออกไปเนาะจ้ะ